ส่วนกรณีเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียหายไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะระหว่างเส้นทางการบินจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ในมาเลเซียมุ่งหน้าสู่กรุงปักกิ่งประเทศจีนก็ล่าสุดค่ะการค้นหานั้นก็ยังคงล้มเหลว เว็บไซต์มาเลเซียแอร์ไลน์นะคะแถลงการฉบับที่ 6 ขอให้ชาวมาเลเซียและผู้คนทั่วโลกร่วมกันอธิษฐานสำหรับเที่ยวบิน MH370 Boeing 777-200 ที่สูญหายไปเกินกว่า 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่เที่ยวบินดังกล่าวขาดการติดต่อตั้งแต่เวลา 1:30 น.ของวันที่ 8 มีนาคม ซึ่งทีมค้นหาและทีมช่วยเหลือที่มาจากประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ และเวียดนาม ยังไม่สามารถหาหลักฐานของซากปรักหักพังใดๆในทะเลได้ แต่จะเข้าค้นหาต่อในวันนี้ค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ของเวียดนามเผยว่าพบเพียงคราบน้ำมันขนาดใหญ่ 2 จุด ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเครื่องบินโดยสารลำดังกล่าวอาจประสบอุบัติเหตุตกในทะเลนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของเวียดนาม ทั้งนี้เที่ยวบินของมาเลเซียแอร์ไลน์นะคะมีการยืนยันว่ามีผู้โดยสารจำนวน 227 ราย และมีลูกเรือปฏิบัติหน้าที่บนเครื่องอีก 12 ราย รวมทั้งสิ้นเป็น 239 รายค่ะ